สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าถ้าเราจะลงทุนในพูลวิลล่า เราจะต้องศึกษาข้อมูลอะไรบ้าง หนึ่ง ทำเลและกลุ่มลูกค้า ทำเลก็จะต้องเป็นเมืองท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือทะเล เราจะต้องไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ในส่วนของกลุ่มลูกค้าก็แบ่งออกเป็นกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มครอบครัว ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นจะชอบทำเลที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟชิคๆคูลๆและยิ่งอยู่ใกล้ทะเลด้วยก็จะยิ่งดีค่ะถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัวจะชอบแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นใกล้ทะเลใกล้ธรรมชาติภูเขา มีความเป็นส่วนตัวทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกปลอดภัยค่ะ สอง ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เราจะต้องมาคำนวณว่าในแต่ละเดือนนะคะจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อย่างเช่น ค่างวดธนาคาร ค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ้างคนดูแล ค่าบริหารจัดการ ค่าโปรโมทการตลาด และค่าเสื่อมสภาพของบ้าน และเมื่อเราคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้ว พบว่าการปล่อยเช่าพูลวิลล่ารายวัน สามารถ cover ค่าใช้จ่าย และยังเหลือกำไรให้เราได้ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ที่น่าลงทุนค่ะ สาม ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่นข้าวของเสียหายจากการเข้าพักของลูกค้า หรือมีปัจจัยภายนอกที่กระทบต่อการเข้าพักของลูกค้าที่เราควบคุมไม่ได้ หากสนใจลงทุนในพูลวิลล่าทักหาเราได้นะคะ